มีคนบอกว่าหนูกับอีเตหน้าเหมือนกันนะแต่ตอนนี้หนูเจอตอนที่หนูกับเตได้กันแล้วออกลูกแล้วอะ หุ่น พ่อแม่ลูก
ทำไมเหมือนกันวะ
ผมอะ
มีความพ่อแม่ลูกเด้อ
วงการเกมโชว์ถึงคราวต้องสั่นสะเทือน เมื่อพลังแห่งชายเหนือชายกำลังจะมาสาดกระจายบนเวทีแห่งนี้ เพราะนี่คือ Take Guy Out Thailand ขอเชิญพบกับตัวพ่อและตัวแม่แห่งวงการน้าเน็กเกษเสพสวัสดิ์ปาลักวงศ์ณอยุธยา และกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
มาแล้วครับ ช่วงเวลาที่ท่านรอคอยความสนุกหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น Take Guy Out Thailand ต้อนรับหนุ่มโสดคนใหม่
ขอต้อนรับซันนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เตนะไม่ใช่พี่เต
เทปแรกๆจะมีคนบอกว่าหนูกับอีเตหน้าเหมือนกันนะแต่ตอนนี้หนูเจอตอนที่หนูกับเตได้กันแล้วออกลูกแล้วอะ หุ่น พ่อแม่ลูก
ทำไมเหมือนกันวะ
ผมอะ
มีความพ่อแม่ลูกเด้อ ลูกกูหน้าตาน่าเกลียดมาก
แต่งตัวเหมือนรีบไป
ด้วยนะ
แต่งตัวเหมือนรีบไปเสม็ดเลย
ก็อยากรีบไปเสร็จแล้วค่ะพี่เล็ก
ไม่ใช่ไปเที่ยวนะคะ ไม่ใช่ไปเที่ยวนะคะไปเสม็ดไปขายเห็ดเมาค่ะอยู่กับเต
เอาละ ตอนนี้อย่าปล่อยให้ผู้ชายรอนานนะฮะนี่ยืนเกาเนื้อเกาตัวอยู่ในกระสวยฮะหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิ ญ เฮ้ยคุณดูแมนโคตรๆเลยอ่ะ
ฮะ
โอ้โห ผู้ชายผู้ชายอ่ะ
โอ้โห หุ่นเหินนี่นะแม่190ต้องมี 85 ปลายๆขึ้นไป
ครับผม
คุณคิดอะไรตอนนี้อยู่ฮะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะ
ใช่ครับ
อ่ะพวกเราอยากรู้จักคุณแล้วล่ะครับ
ครับผมชื่อชวัลวิทย์แก้วเชียงรากนะครับ ชื่อเล่นชื่อโอครับ ถึงผมจะไม่ใช่คนดี100%แต่ผมจะเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณครับ
เพราะฉะนั้นหนุ่มๆจะว่ากันอย่างไรล่ะฮะ มาน้อยๆ เน้นๆนะ ถ้าชอบผู้ชายคนนี้ก็เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ชอบก็ดับไฟ ดับไป 3 คนเหลือ 27 คนจำนวนนี้คนโอเคนะ
ครับผม
เอาล่ะ แต่พี่โฟนของผมเนี่ยโหเรียกว่าดับรัวๆเลย กลัวไฟไม่ดับเลยตบย้ำตบซ้ำกันอย่างนั้นเลย
ทำไมอะ
มันไม่ใช่ขนาดนั้นเลยอะพี่โฟนต้องตบกลัวมันจะไม่ดับ
สำหรับผมนะครับ ผมว่าพี่ดูแปลกๆพี่เขา
แปลกมึงแปลกมึงแปลกเขา
ไม่บอกเขาแปลก
ไม่แบบผมรู้สึกว่าพี่เขาไม่มีเสน่ห์ครับผมชอบคนมีเสน่ห์ผมว่ามันน่าดูน่าเบื่อครับ
พูดตรง
ดูน่าเบื่อแล้ว ผมว่าผมไม่เอาเป็นแฟนดีกว่าครับ
โอ้
โอ้โห
จ้าเพราะคนมีเสนียด
ผมเลือกได้ครับ
นี่ผมเลือกได้ครับ โอ้โหโอ้โหแบงก์กับฟาโรจากโพเดียมหน้าระเบิดตัวเองทันทีโดยไม่ลังเลฟาโรมันไม่ถูกใจคุณยังไงฮะ
สังเกตว่าตั้งแต่ผ่านมาหนูไม่เคยปิดไฟใครตั้งแต่ครั้งแรก แต่ว่าพี่เขาอะถ้าเกิดในเรื่องของแง่ของรูปร่างหน้าตาคือมันไม่ใช่ type หนูจริงๆอะลองสังเกตคนที่หนูเปิดไฟดูสิถ้าไม่ดำเลยก็ต้องเป็นฝรั่ง แล้วเขาฉีกมาเป็นแนวเกาหลีแบบเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูไม่เคยอร่อยกับการกินน้ำเต้าหู้อะค่ะนึกออกไหม
โถโถ
มันจะดูแบบเพราะหนูเป็นคนแบบแซ่บๆเวลากินของเผ็ดแล้วไปกินนมมันจะท้องเสียใช่แล้ว
เสีย
เออมันก็จริง
ที่กระดมมือตัวเองเลยทีเดียว
มันก็จริงนี่หว่า
แบงค์คุณดับไฟ
คือจริงๆผมกับพี่โอรู้จักกันมาก่อน
อ๋อเอาเหรอ
รู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็เคยทำงานร่วมกัน
แล้วเคยกินกันไหมเคยกินกันไหม
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เพราะว่าทำไม
เดี๋ยว ไอตอนคำถามเนี่ยกูยังไม่ทันตอบเลยนะพี่โอบอกไม่
เพราะว่าทำไมถ้ากินมึงก็ท้องเสียไง
เดี๋ยวแบงค์ในทางกลับกันนะเป็นคนรู้จักมันก็น่าจะข้ามขั้นตอนในเรื่องของความสนิทที่เชื้อไปได้เลยมันไม่ดีเหรอฮะ
มันรู้จักกันดีแล้วอะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าช่วงที่เรารู้จักกันคือเราไม่ได้แมทช์กันอยู่แล้ว
เอามาใหม่เอามาใหม่อะสนิทอะสนิท
ต้อนรับหนุ่มโสดคนใหม่สนิทครับต้อนรับสู่ Take Guy Out Thailand ครับคุณเปิดไฟไว้ คนนี้น่าสนใจยังไงฮะ
ชอบที่
เสียงเหมือน
พี่เขา
เสียง
ชอบที่พี่เขาเป็นผู้ใหญ่ดีชอบคนที่โตกว่าอย่างเงี้ย
ซึ่งคุณชอบผู้ชายแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่แล้วซันก็จะเป็นคนดีสำหรับพี่เหมือนกันครับ
สำหรับหนูนะคะนะผู้ชายคนนี้
ยังโอเคอ่ะเล็กดาวิกาฮะ
คะ
ไม่เอาดีกว่า 27 คนเปิดไฟไว้นะครับ
ครับ
ส่วน3คนดับไฟไปด้วยเหตุผลที่ก็นั่นแหละ คุณไม่ใช่สเปคคุณไม่ใช่แนวทางไม่เป็นไรคุณเสียเขาเขาเสียคุณไปเหมือนกันนะฮะ
ครับผม
ส่วน27คนที่เหลือมาเลยครับทำความรู้จักผู้ชายคนนี้กันและคุณดับไฟได้ทุกเมื่อคุณรู้นะครับ
เชิญเลยค่ะ
ตอนนี้เพิ่งผ่าขากรรไกรมาหมอบอกว่าให้หาอะไรยัดปากหนูรู้สึกว่าข้าวซอยของคุณพี่เขาเนี่ยน่าจะยัดปาก
น่าจะยัดปาก
หนูได้
เนี่ยอึกเดียวอยู่เลย
สวัสดีครับชื่อออยครับสมชายคุ้มแก้วนะครับเป็นเจ้าของแบรนด์ครีมนะครับออยแปลว่าน้ำมันแต่เมื่อไหร่ที่เราได้กันน้ำมันจะใช้แทนสารหล่อลื่นทันทีครับขอบคุณครับ